โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้และตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร พันผูกใจไม่ร้างรา น้ำคำลือเลื่องไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา องค์หนึ่งมาเห็นเต็มตาพลอยพารำพึงติดตรึงชวนให้คะนึงอาจิน เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียวิญญาได้ชมโฉมหน้าดังหยาดฟ้ามาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ่ง
วูดบอลสิงหนคร
คำที่ยินยังน้อยไป
ก็ได้ก้าวมา ระยะเวลา สามสี่ปี สามปีเศษ เพราะฉะนั้นในส่วนของ พวกเราก็มีความรักความสามัคคี เป็นสิ่งที่ ทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขมีความสนุกสนาน แล้วก็มีการ ส่งเสริมสุขภาพ วันนี้เป็นวัน สำคัญของพวกเราอีกวันหนึ่งในรอบปีที่ได้มาร่วมกันจัด งานวันปีใหม่ เพื่อ กระชับความสัมพันธ์ ขอให้สมาชิกชมรมฟุตบอลทุกท่าน จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ มี ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิต ขอให้เป็นนิมิตที่ดีในวัน แห่งปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้พวกเราจงรักผูกพัน กันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น สวัสดีปีใหม่ครับ
องค์ใด แปลงกายลงมาจึง ดังเทพธิดา ลาวัน